สนับสนุนโดย Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ปลากระป๋องโรซ่า เชนไดรท์
และช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับเอาละครับถึงช่วงโชว์ของพวกเรากันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเป็นทีมของพี่บอลกับคุณครูอ้นก่อนเลยนะครับไปชมภาพเบื้องหลังกันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเชิญครับ
ครูอ้นถนัดแนวไหน
จริงๆแล้วหนูถนัดเพลงป๊อปตลาด
มันเรียบๆปกติมันไม่โดดเด่นนะเออ่
มันเรียบไปอ่ะ ใช ถ้าอย่างนั้นแบบแนวแบบล็อกล็อกได้ไหม
เออ
ล็อกล็อกเลยอ่ะให้เขาดูแบบมองว่าเฮ้ยเขาอย่างนี้นะแต่ว่า
เออ
พอล็อกเออ
เฮ้ยแบบออกมาแบบแข็งแรง
ใช่
สะบัดหัวอะไรเงี้ยเออ
ถ้าล็อกขนาดนี้ต้อง Silly Fools แล้วมั้งพี่
เอ้ยซีรีส์ฟูเพลงอะไร
เพลงอะไรเพลงอะไร
ที่จ้า
จีจ๊ะ
อย่ามาจี้ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ด้วยเนื้อเสียงของเขาเนี่ยได้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่กังวลไม่กังวล
อืม ไม่น่าเชื่อจากสาวอ่อนแอน <laughs> มาเป็น กระเทยแนวร็อก <laughs> รอดูครับ
รับรองว่าโชว์นี้แซ่บแน่นอนพลิก character กลายเป็นตุ๊ดล็อก
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะเป็นทีมของพี่บอลและคุณครูอ้นนะครับที่ความฝันของคุณครูอ้นนั้นคือจะนำเงินรางวัลนะครับเป็นทุนในการซื้อบ้านใหม่นะครับกับบทเพลงนี้ครับจิจะครับเชิญครับ
ว่าไง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไป อย่าโกรธฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งไหนช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เฮ้ย หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้ามาแต่เธอชี้จ้าฉันก็ต้องไป ชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่ามาฉันว่าข้าวตาแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไปเฮ้ย อย่ามาจีจ้าให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เฮ้ย หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่ามาฉันว่าข้าวตาแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไป ต้องไป
ครูอ้นครับ โอ้โห
พี่เซพี่เซ
ครับ
สัมภาษณ์เลยคุยเลยคุยเลย
สะพาน เออ
คุยเลย คุยเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เป็นไงอ่ะ เฮ้ยทำไมครู
พูดไปก่อนเลย
ไม่ใช่พูดไปก่อนพูดไปก่อนเลย เสียงเริ่มเป๋แล้วโอ้โหมันจริงๆพี่เป็กกี้ครับเป็นยังไงบ้าง
เออ โอ้ สวัสดีค่ะเฮีย โอ้เฮียมันจังเลยอ่ะเสียงเฮียนะในการเป็นชาวร็อกบอกได้เลยว่าอิ่มเอิบอ้าวเฮียเอ้ยจริงๆเป็นตุ๊ดที่ต่อมร็อกแตกได้ดีมาก
เออ สุดยอดนะขอบคุณมากครับพี่เป็กกี้ น้องเกรซครับเชิญครับ
เสียงหล่อมาก คือถ้า คือว่าถ้าปิดตาเนี่ย ก็คือเป็นนักเชื่อว่าเป็นผู้ชายหล่อๆ คนหนึ่งที่แบบว่าสูงๆ ล่ำๆบึกๆ
เกตครับ พอเปิดปั๊บ
เฮ้ย แกล้อเล่น แต่ว่าประสิทธิภาพของคุณด้วยความที่คุณเป็นครู คุณสั่งสมประสบการณ์มาเยอะ
ครับ
ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆเลย
มาก
ขอบคุณมากๆนะคะ แฮปปี้มากๆมีความสุข
ขอบคุณน้องเกรซครับ หัวหน้าทีมครับเป็นคนเลือกโชว์นี้และเพลงนี้เลยเป็นยังไงครับ
คือถึงแม้หุ่นเขาจะเป็นอุปสรรคแต่ว่าแสดงออกมาไม่มีอะไรขัดหูขวางตา
อืม
เสียงไม่มีตก
ครับ
แรงไม่มีตกสุดยอด
ขอบคุณพี่บอลมากครับ ครูอ้นครับวันนี้ขอบคุณจริงๆที่ครูอ้นทำให้พวกเราได้รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วงานศิลปะมันมาจากใจจริงๆสิ่งที่ครูอ้นต้องการมอบให้นั่นคือความสุขโดยแท้จริงนี่คือคุณครูอ้นนะครับขอเชิญครูอ้นนะไปพักก่อนได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับมาถึงโชว์ที่สองนะครับของทีมของน้องเกรซและน้องแม็กนะครับจะเป็นอย่างไรไปชมภาพเบื้องหลังกันครับ
ชอบร้องเพลงแนวไหนคะ
ส่วนตัวชอบร้องร้องสตริงครับ
แล้วมีศิลปินใครที่ชอบคะในแนวสตริงเนี่ย
ก็เจสเตอร์ครับ
เพลงอะไรอะหรือเพลงล่าสุด
เพลงล่าสุด
อ่า
เพลงเธอเก่ง
ถ้ามั่นใจจะร้องเพลงนี้ก็เอาเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าต้องเอาเรื่องอารมณ์ให้อยู่แค่นั้นเอง
ครับ
เธอเก่งที่ทำให้ฉันยังจำเธอไม่ลืม
เวลาร้องอะไรต้องนึกภาพเนื้อร้องตามไปด้วย
ครับ
ค่อยๆมาค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดสูงสุด
อารมณ์เยอะๆเนื้อเสียงยังไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาเต็ม
ค่ะ
มีลมๆแผ่วๆมันจะรู้สึกเจ็บปวดได้มากขึ้น
ครับพี่เกรซก็แนะนำเกี่ยวกับอารมณ์เพลงครับควรใส่อารมณ์ตามเนื้อร้องควรเข้าถึงอารมณ์ของเนื้อเพลงครับ
วันนี้เป็นกำลังใจให้เขานะคะนอกจากเกรซให้โอกาสเขาแล้วอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านและคุณผู้ชมในห้องส่งให้โอกาสเขาด้วยนะคะ
มุ่งมั่นมากครับจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะสื่ออารมณ์ของเพลงให้ได้มากที่สุด
ตำรวจจะร้องเพลงได้ขนาดนี้
เฉียบ